นี่ไง เห็นประเด็นไหมว่าการรีโนเวท ต้องรีโนเวทกิจกรรมให้เกิด Active Learning ให้เกิด Active Learning แล้วก็ตามมาด้วย ตามมาด้วยอะไร เมื่อกี้นะคำตอบในสิบคนเนี่ย จะมีคำตอบเป๊ะอยู่สองคน แล้วก็มาเพิ่มเติมที่อาจารย์เก่ง
ค่ะ
นี่ไงคะตัวนี้ลูก เราจะรีโนเวทแผนเดิมเป็นแผนเสริมสมรรถนะได้ กิจกรรมที่เราเคยทำแบบอะไรนี้ ไม่ต้องพูดอะไรมาก เอาสมุดขึ้นมาจดตามชั้น วันนี้ <laughs> ตรงไหนสำคัญจะให้ขีดเส้นใต้ เป็นหัวใจสำคัญที่เธอต้องรู้ลึก หรืออาจจะใช้สื่อพวกที่เป็นสื่อกายภาพและสื่อดิจิทัลประกอบการสอนโหดีนิยมมากโดยเฉพาะชุกยุคโควิด มีทั้งสื่อที่มีอยู่แล้ว มีทั้งสื่อที่สร้างเอง มีทั้ง virtual นะคะ ห้องเรียนเสมือน เนี่ย อาจารย์จ๋า อาจารย์ถ้าเป็นแผนเดิมเป็นเช่นนี้ ครูเน้นที่ตัวกิจกรรมเนาะ ก็ปรับให้เป็นอะไรคะนี้ ตัวนี้คือ collaborative active learning แล้วเมื่อปรับตรงนี้นั่นก็คือพูดง่ายๆตรงนี้จะมีการ learning by doing และในการ learning by doing นี้ก็จะใช้วิธีรูปแบบอีกเยอะมากเลย directed ก็ได้ self study ก็ได้ เลือกรูปแบบ profile step ก็ได้นะคะ ไฟว์ อี learning cycle ก็ได้ แต่ขอให้เป็น active learning แล้วจากนั้นต้องไม่ลืมตัวนี้เห็นไหมคะ คือการอะไรคะ apply การ apply คือเมื่อเขาเรียน active learning เขาจะเกิด K แบบ deep knowledge คือเข้าใจแบบลึก มีความรู้ลึก แล้วก็ขณะเดียวกันเขาเรียนรู้แบบ learning by doing เขาจะเกิด process หรือเกิด skill แล้วก็ได้รับการบ่มเพาะนิสัยนะร่วมคิดร่วมปฏิบัติ และบ่มเพาะนิสัยสร้างความรู้ จึงเกิด deep knowledge ความรู้ลุ่มลึก เกิดอะไรคะ เกิดทักษะปฏิบัติแล้วก็ได้ความเป็นนิสัย ฉันทะความรัก เกิด compassion ความเอื้อ เกิด passion คือแรงผลักดัน เกิดอะไรอีก เกิด inspiration จ้ะ มันก็ทำให้เกิดตัวแรงบันดาลใจก็ผลักดันก่อให้เกิดผลผลิต ผลผลิตนี้ก็คือตัวนี้ แล้วเจ้าผลผลิตที่ apply ก็ก่อให้เกิดตัวนี้ค่ะ competency คือสมรรถนะ ตัวนี้คือ competency ก็อย่างน้อย competency วันนี้เราจะเอาแค่สมรรถนะหลัก หก ตัว
อืม
ห้าตัวเดิมของหลักสูตร เอส บี ซี ใช่ไหม ทีนี้สรุปไว้ หก ตัวเดิมของตัวนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าเนี่ย ไฮไลท์ของวันนี้ก็คือ หนึ่ง renovate ให้มาเป็น active learning บวก applying ถ้าใคร renovate ไม่ไหวดูแล้วงงงงงงก็ทำแบบอาจารย์เก่งไปเลย start up ไปเลย เริ่มใหม่ แต่ถ้าใครบอก โอ้ยฉันทำตรงนี้ดีแล้ว แต่ฉันไม่มี applying ก็ build on แบบต่อยอด แบบต่อยอดนะ เพราะฉะนั้นน่าจะมีสามรูปแบบเนาะ renovate start up build build แปล ว่าอะไรต่อยอดอ่ะ
Build on
สรุปให้ครูหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างกันอีกสักหน่อยนะจ้ะ
ได้ค่ะอาจารย์ขาเพราะฉะนั้นประเด็นที่สำคัญก็คือจะเป็นเรื่องของที่อาจารย์บอกไว้นะคะว่าจะต้องสามารถเอ่อออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้เน้น collaborative active learning แล้วก็จะต้องทำให้เด็กสามารถที่จะสร้างผลผลิตแล้วก็ applying ได้ถึงจะเป็นตัว competency นะคะ